เนี่ยอุ้ยอ่างไม่ จะไปกินน้องทำไมมึงเนี่ยมึงดิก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  แคะก็ไอโอเยอะเลยนะเนี่ย ไปลูกนี่นี่ถ้าเราไม่ทำน้องแคะก็ อุ้ยน้องแคะน่ารักจุง <laughs> วันนี้พี่เกมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่าหนึ่งวันเนี่ยพี่เกมเลี้ยงเจ้าแคะต้องทำยังไงบ้างเพราะว่าน้องแคะเนี่ยเป็นกบพิการนะครับต้องดูแลอย่างใกล้ชิดและพิเศษกว่าตัวอื่นหน่อยเฮ้ยต้องรอดชีวิตให้ได้นะแคะ ก่อนที่เราจะไปให้อาหารน้องแคะนะครับเราก็ต้องพาน้องแคะเนี่ยมาว่ายน้ำออกกำลังกายสักหน่อยนะว่ายน้ำเสร็จก็จะพาไปเดินเล่นนะครับผมแต่ว่าเจ้าแคะเนี่ยร่างกายอ่อนแอนะครับผมไม่ค่อยจะแข็งแรงเหมือนกับกบปกติเท่าไหร่เนาะเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นกบพิการนะครับก็จะ ได้ว่ายน้ำไม่นานเนาะนี่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ารักเว้ยอุ้ยดิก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  แคะแคะอุ้ยน่ารักเว้ยโอ้ยแคะเอ้ยเอาจะตายเล่นน้ำเหมือนพี่โอหรือเปล่าเนี่ยฮะโอ้ยแต่ว่ายน้ำเก่งกว่าไอโอเยอะเลยนะเนี่ย งุยน้องแคะน่ารักนะเพื่อนๆดูดิ โอ้ย นะแคะแคะอีกรอบลูกว่ายอีกว่า มียุงตกน้ำตายด้วย <laughs> เอาออกหน่อย แคะแคะว่ายน้ำ ว่ายอีกเปล่าเอา ยุงมียุงตกน้ำตาย <laughs> แคะ เฮ้ยน่ารักนะเพื่อนๆเจ้าแคะเนี่ยเป็นกบพิการที่โอ้ผมชอบมากๆเลยนะครับเนี่ยนะดูร่างกายของมันนะเพื่อนๆอายุนะครับผม6 เดือนกว่าๆเลยนะ เป็นไง เอาแคะออกมาดีกว่าเนาะว่ายน้ำนานกลัวแคะจะตาย <laughs> แต่ก็ต้องพาว่ายทุกวันนะและพาเดินเล่นทุกวันนะเพื่อเป็นการกระตุ้นพฤติกรรมนะครับผม แคะจัดไปลูกพี่เดินให้ดูหน่อยดิ ปั๊บเอาดิกดิกดิกอุ้ย <laughs> น่ารัก แคะเอาอีกลูกนี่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 จัดไปลูกนี่นี่นี่ <laughs> โอ้ยน่ารักนะครับผมชอบนะครับเจ้าแคะนี่คือตัวที่ผมมองว่านะมันสู้ชีวิตมากๆนะครับเนี่ยดูมันนะครับเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้มีชีวิตอยู่นะครับผมก็คือผมก็ ยังไงอะผมเต็มที่กับมันนะดูดิในการเลี้ยงดูในการเอาใจใส่และการให้อาหารก็คือยากที่สุดนะครับเพราะเจ้าแคะเนี่ยลิ้นเจ้าแคะไม่ยาวนะครับพอที่จะจับเหยื่อได้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับหลังจากผมให้อาหารเนาะ เดี๋ยวปล่อยให้มันผ่อนคลายสักนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไป ให้อาหารน้องแคะกันเนาะ มาครับเพื่อนๆต่อไปนะครับก็จะเป็นการให้อาหารน้องแคะ น่ารัก <laughs> ใครชอบน้องแคะบ้างยกมือขึ้นนี่อาหารนะครับก็จะเป็นหนอนนกเนาะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเจ้าแคะเนี่ย ปากรูปร่างของปากน้องแคะผิดปกตินะครับผมและลิ้นของน้องแคะเนี่ยไม่สามารถยื่นออกมาจับเหยื่อได้นะครับเนี่ยเราดูดีๆเนาะ ทีนี้วิธีให้อาหารก็คือนะครับ เราจะเอาหนอนนกเนี่ยยัดปาก ทำไมถึงต้องยัดปากคือมันจำเป็นนะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่ทำน้องแคะก็ กินอาหารไม่ได้แล้วก็จะตาย นะเนี่ยเราก็จะเอาเข้าแบบนี้เลย กินง่ายอยู่นะเห็นป่ะเขาก็จะกินแบบนี้นะครับผม นะวางไว้หน่อยเนาะ แล้วก็รอเขากินกว่าจะเสร็จ <laughs> รอไปก่อน น้องแคะก็กินเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้ดูนะครับผม ก็เป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับการให้อาหารน้องแคะเนาะ ทีนี้พี่เกมนะครับจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาเทียบให้ดูเจ้าไอ้ตืออายุ3เดือนไอ้แคะอายุ6เดือนและเบียดอ่างอายุ8เดือน จะเอามาเทียบให้ดูเนี่ยไอ้ตือดูดิ โอ้ยนั่นตือตัวโคตรใหญ่เลย <laughs> อายุ3เดือน โอ้โห เรามองไปที่ไอ้แคะดิ6เดือนกับ3เดือนต่างกันไหม ยังไงตือเอ้าแคะแคะแคะ จะหันหน้าไปหาเรื่องเขาเลยเลิก <laughs> มาเดี๋ยวเอาเบียดอ่างนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเอาเบียดอ่างมาเทียบให้ดูนะครับเนี่ย ว้าย ลูกพี่เบียดอ่างมึงจะแดกน้องนะ8เดือนนะครับผมเดี๋ยวเลี้ยงให้ดูเลี้ยงถ่ายรูปสวยๆทำปกหน่อยดี <laughs> เฮ้ยโอ้อย่าดื้อดิเอาโอ้เหมือนจับปูใส่กระด้งเลยโอ้ยแคะมึงก็ดื้อเกินใจเย็นๆนี่อุ้ยโคตรดีเอาโอ้โหแคะเอ้ยจะถ่ายรูปหน่อยก็ไม่ได้ เบียดอ่างมึงอย่ากินน้องนะกูขอร้องเข้าใจเปล่า ตัวโอ้ยอะไรของมึงเนี่ยโอ้ย จะไปกินน้องทำไมโอ้ยก็ดูหน่อยมัน มันยิ่งเป็นกบพิการยังอยากไปกินมันอีกโอ้เบียดอ่างเบียดอ่างไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยเกือบไป เก็บดีกว่าสภาพเนี่ยมึงเนี่ยมึงเฮ้ย รังแกคนอื่นดีนักแหมเห็นเขาแคะหน่อยเห็นเขาพิการหน่อยไม่ได้ คนแก่ผู้หญิงเด็กชราและคนแคะเนี่ยเบียดอ่างเนี่ยชอบนะครับชอบรังแก <laughs> แคะเป็นยังไงบ้างอุ้ยเกือบตายเราเนี่ยเข้าฉากเสี่ยงตาย <laughs> ในชีวิตเลย
ถึงแม้ว่าเจ้าแคะเนี่ยนะจะเป็นกบพิการแต่ว่าเจ้าแคะก็ยังมีความเพียรพยายามที่จะมีชีวิตอยู่ทั้งการออกมาว่ายน้ำเดินเล่นหรือไม่ก็การให้อาหารที่กินอาหารไม่ได้ด้วยตนเองที่พี่เกมเนี่ยต้องป้อนอยู่ตลอดนะครับผมแต่เจ้าแคะเนี่ยก็ยังมีชีวิตอยู่เลยฉะนั้นแล้วนะครับพวกเราเองก็ต้องสู้ๆนะสำหรับคนที่เจออะไรที่เลวร้ายมาและก็อาจจะท้อแท้กับชีวิตให้คิดถึงเจ้าแคะไว้เลยว่าถึงแม้ว่าเจ้าแคะจะเป็นแค่กบแต่เจ้าแคะก็ยังสู้ชีวิตนะเราเป็นมนุษย์หรือเป็นคนเนี่ยเราก็ต้องสู้เหมือนกันนะ สู้ๆนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้น้องแคะด้วยนะ